อ่าสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เสือปั่นสล็อตเช่นเดิมนะฮะ กับเกมในค่าย พี จี นะครับผม Lucky Neko นะฮะ เจ้าเหมียวนำโชค ไปกันเลยวันนี้นะพกทุนมา หนึ่งพันยี่สิบ นะฮะ ปึ๊บปึ๊บ กดสูตรก่อนนะฮะ เป็นละห้าบาทนะสามสิบหมุนนะครับขอเทอร์โบนะฮะไป โอ้โห มาอย่างงี้ยังไงเนี่ย แมวต่อเอ้ย แมวเต็มหน้านะฮะแมวทองเต็มหน้าอย่างนี้ฟาดมา หนึ่งพันยี่สิบ แล้วนะฮะโหย วันนี้แมวนำโชคจริงๆนะฮะ นี้แมวนำโชคจริงๆเลยนะฮะโอ้โห รางวัลรางวัลก้อนโตไปแล้วนะฮะ จังหวะนี้รางวัลก้อนโตไปแล้วนะครับผม เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยวิ่งไม่หยุดนะพี่เสือนอนกินเช่นเดิมนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปพี่เสือนะครับสามารถกดถูกใจนะฮะหรือกด พิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจได้นะครับใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวพี่เสือจะมีลิงก์นะฮะลิงก์กลุ่มนะฮะ แจกเครดิตฟรีแจก wallet ฟรีนะครับผมอ่าแจกช่วงเวลา bonus time นะฮะ โอ้โห super mega ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท ไป ยังบวกอยู่นะยังบวกอยู่นะ พี่เสือปั่นไม่เก่งหรอกนะครับแต่ปั่นได้ตลอดนะฮะ ปั่นไม่เก่งแต่เออ มีคนกระซิบนะฮะ สายกระซิบนิดนึง อ่าลุ้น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 เออเจสวย โคมไฟช่องแรกวะเนี่ย เออ อะไรก็ได้นะฮะอะไรก็ได้นะฮะจังหวะนี้คูณสี่ไปแล้ว มาอีกเออ ขอสิบช่องแรกนะสิบช่องแรกนะเออคูณหก โหไหลไม่หยุดนะฮะจังหวะนี้ โหยังไงกันแน่เนี่ย รางวัลก้อนโตไปอีกแล้วนะฮะ รางวัลก้อนโตไปอีกแล้วนะฮะ มาอีกสองร้อยหกสิบหกนะฮะทุกคนพี่น้อง เอาไปบึ้มบ้ามมากนะฮะ ไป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  โอ้จังหวะนี้นะฮะแตกดีจัดนะฮะ แตกดีมากนะฮะ Lucky Neko นะฮะโอ้โหจังหวะนี้เข้า scatter ไปดิ มาอย่างนี้นะฮะ <coughs> ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะทุกคนนะครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ อ่าสิบหมุนนะฮะลุ้นนะฮะลุ้น free game กับพี่เสือกันนะแต่ free game หรือฟรีเกลือเนี่ย เอาไปไปไปนะฮะยังไม่เข้าไม่เป็นไรนะครับขอตัวคูณมาก่อนนะครับผม เออ เต็มไปดิอย่างนี้ ต่อว่าโอ้โห นึกว่าจะไหลนึกว่าจะไหลไม่ไหลเลยวะ อ่ารางวัลก้อนโตอีกแล้วนะฮะ เป็นรางวัลก้อนโตนะฮะรอบนี้สองร้อยยี่สิบห้านะครับผม โตจริงเปล่าขอโตกว่านี้ได้ปะเนี่ยขอโตกว่านี้ได้ปะเนี่ยรางวัลเนี่ย มาหน่อยดิมาหน่อยดิโอ้โห เออพัดเต็มหน้าไปอย่างงี้สองร้อยสี่สิบ โอ้โหไหลเต็มหน้าไปอย่างงี้นะฮะ ฟาดไปดิ ฟาดไปดิจังหวะนี้โอ้โหบึมบามบึมบามบึมบาม เออขอตัวคูณเพิ่มอีกด้วยนะ มามามาไหลมาอีกดิ เปลี่ยนเป็นจาก ปลาแซลมอนนะฮะเป็นสาหร่ายนี่น่าจะ บวกมาอีกนะฮะสี่สองศูนย์ไปนะฮะจังหวะนี้นะฮะ ยังบวกมาอยู่เก้าร้อยสิบบาทนะฮะ โอ้โหไม่ไหลแล้วนะฮะ หมดหมุนหมดหมุนหมดหมุนไม่เป็นไรนะครับผม หมุนหมุนไม่เป็นไร หมุนนอกโอ้ยมาอย่างนี้แมวมาเต็มหน้าอย่างนี้นะ ไปอีกพันสี่นะโอ้โห วันนี้นะอะไรมันจะดวงดีขนาดนี้นะฮะวันนี้นะครับผมแมวนำโชคนะฮะเรามาช่วงเวลา bonus time เช่นเดิมนะครับผม หืม รางวัลก้อนโตนะฮะ รางวัล super mega นะหนึ่งพันสี่ร้อยนะฮะ โอ้แมวไหลมาอย่างนี้ต่อนะฮะยังไงไปอีกเออหกร้อยนะ นึกว่าจะเข้า free spin ต่อนะ โห ถ้าเกิดเข้า scatter แมวสี่ตัวนี่แมวไปเข้าในนั้นอีกนี่น่าจะได้เยอะกว่าเดิมนะฮะ โอ้โอ้ มาดิมาดิ มาอย่างนี้ไหลต่อมาเนี่ย โอ้โหไม่ไหลต่อวะ กำขี้เดียวกำตดนะฮะร้อยสี่สิบนะครับผม ไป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  เออ ขอพัดช่องแรกดิพัดช่องแรกดิ เออ อะไรก็ได้นะฮะจังหวะนี้นะ โอ้โหไม่ วายอุตส่าห์มาไม่ไหลต่อเลยวะ หนึ่งร้อยนะยังได้อยู่นะ เออ เคยังได้ต่อนะ <coughs> เต็มหน้าดิ เออเออเออขอแมวช่องสองนะฮะแมวหรือวายก็ได้นะฮะ โอ้หล่นลงมาจริงว่ะเย็ดเข้ หืมนึกว่าจะไหลต่อวายอุตส่าห์มานะ เก็บไปสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะ อัพ อืม ยังไงกันแน่นะฮะ เพิ่ม bet ไปเลยแล้วกันนะฮะ จังหวะนี้นะฮะ รู้สึกว่ามัน เข้านะฮะ ขอ bet ละสี่ร้อยนะฮะ ขอไม่เทอร์โบนะฮะสิบหมุนนะฮะไปเลย สิบหมุนกันเลยนะฮะ ต้องมาสักตานะครับ มันต้องมาสักตานะฮะ ถ้าเกิดไม่มานี่แบบ หมดดากแน่ โอ้ย มาเต็มหน้าอย่างนี้นะฮะ บวกไปดิสี่หมื่นแปดนะฮะ โอ้โห very good โอ้มายังมาต่อนะฮะ ยังมาต่อนะ อะไรต่อก็ได้นะครับ แหม่มต่อ ขอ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 อะไรก็ได้นะ จังหวะนี้นะ ขออะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ามันยังไหลอยู่นะฮะอึ๊บ โอ้โห เสือนอนกินอีกแล้วนะวันนี้ พี่เสือนะครับ นอนกินนะฮะ กินจนอ้วนแล้วนะฮะ หืม รางวัลก้อนโตนะห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบนะครับผม ไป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 โอ้ยแมวทองมาเต็มหน้าอย่างงี้ยังไงอีก ไปอีกสี่หมื่นสี่นะฮะ โอ้ อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้ super mega ไปอีกแล้วนะจังหวะนี้แมวยังมาอีกนะฮะโอ้โห โชคดีเลยขนาดนี้นะ โหวันนี้นะทำบุญมาดีนะพี่เสือนะขอพัดช่องแรกนะฮะ พัด ไหนๆก็เต็มหน้ามาแล้วนะครับน่าจะมาอีกนะฮะ บวกไปสี่หมื่นนะฮะ ช็อกโลกแตกแน่นอนนะฮะจังหวะนี้ ไปไปขอกดหมุนมือโอ้โหยังไงเนี่ย scatter มาหรือเปล่านะจะมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาลุ้นนะมามามาดิต้องมาแล้วจังหวะเออใหม่ตัวใหม่ตัวสี่ตัวก็ภูมิใจนะฮะใหม่ตัวเปล่าใหม่ตัวเปล่า อีกตัวเปล่า มามามาเออ มาว่ะ วันนี้นะพี่เสือรู้สึกว่าดวงดีแปลกๆนะฮะ ดวงดีแปลกๆนะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะ มาดิไหนๆก็มาแล้วต้องมาต่อนะครับขอเอช่องแรกนะฮะ อืมสวย โอ้โหซูชิเต็มหน้าครับอย่างนี้ ไหลต่อเปล่าไหลยังไหลต่อนะฮะ หมาแมวทองช่องแรกว่าโอ้โหนึกว่าจะนึกว่าจะไปต่อนะนึกว่าจะไปต่อนะ รางวัลก้อนโตใหม่สี่หมื่นสามนะโอ้โหวันนี้ lucky neko นะฮะ อ่าสำหรับใครที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะควรได้รับคำแนะนำนะฮะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นพอนะครับผมพี่เสือ พี่เสือเป็นห่วงนะฮะ <coughs> ไปอีกนะ แปดพันนะฮะ วันนี้ยังไงวันนี้ยังไงพี่เสือนอนกินอีกแล้วนะครับผมเสือนอนกินอีกแล้วนะครับผม ขอปังปังขอปังปังเออไม่ดิไหลไม่ดิไหลดิไหลยาวๆไหลยาวๆไหลยาวๆ ห้าหมุนนะฮะโอ้โห ถือว่าโชคดีอยู่นะครับเข้าอย่างนี้นะ ถ้าเกิด scatter เข้าอีกรอบนี้ก็เด็ดเคเลยนะฮะแตกในอย่างนี้นะ จะแตกในหรือเปล่ามาลุ้นมาอีกไม้สุดท้ายมาดิ โอ้โหไม่มาเลยนะฮะ ไม่มาเลยนะฮะได้มาห้าหมื่นแปดนะฮะ ถือว่าโชคดีจัดนะฮะโอ้โหวันนี้แมวมาเต็มหน้านะวันนี้พี่เสือก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปพี่เสือนะฮะฝากกดถูกใจนะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะผมใต้คลิปนะฮะ เดี๋ยวมีลิงก์เข้ากลุ่มนะฮะเดี๋ยวมีลิงก์เข้ากลุ่มนะครับตามมากันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ